สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพามาดูอาการของ รถเวฟ100ครับ เข้าเกียร์ยากครับ เข้าเกียร์ได้มั่งไม่ได้มั่ง เอาง่ายๆก็คือขี่ยากครับผม ก็เลยรื้อออกมาดูครับผม มาดูครับ มาดูอาการว่าที่มันขี่ยากนะมันขี่ยากเพราะอะไรครับผม อ่ะหมุนครับ เข้าเกียร์ไปด้วย เห็นไหมครับ ตัวกดดาวเกียร์นะครับ มันเด้งออกมาครับ มันไม่อยู่ในร่อง ไม่อยู่ในร่องของมันครับ ปกติต้องอยู่แบบนี้ครับ พอเข้าปั๊บมันก็จะเด้งออกครับ หมุนไปเรื่อยครับนะครับ มันหลุดแล้วครับเห็นไหมครับ มันไม่ล็อกดาวเกียร์ครับ มันมาอยู่ข้างนอกแล้วครับ ปกติมันต้องล็อกอยู่ที่ดาวครับ ปัญหาก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองครับผม เจ้าของรถก็คนเก่าเขาก็น่าจะ ขี่ยากขี่ลำบากครับ เขาก็เลยขายทิ้งครับผม ช่างก็หาไม่เจอน่าจะเป็นแบบนั้นครับผม เดี๋ยวผมก็จะถอด ตัวนี้ครับออกมาดูครับผมว่ามันเป็นอะไรครับผม ตัวล็อกดาวเกียร์นะครับ ตอนนี้ก็ถอด ตัวล็อกดาวเกียร์ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ถอดออกมาแล้วครับผม มันจะอยู่แบบนี้ครับ นี่จะอยู่แบบนี้ครับ ถอดออกมาแล้วครับ แล้วก็มาดูครับผม เห็นไหมครับ ดูว่ามันคดครับ ตามที่ดูครับผม เห็นไหมมันคดครับ มันคดแบบออกมาข้างนอกครับ มันมาดูตัวที่ไม่คดครับ พอดีมีอะไรสำรองเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มันไม่คดนะครับ มันต้องตรงแบบนี้ครับ ตัวนี้คือตัวที่ คดครับผม เราก็ดัดคืนได้นะครับ แต่ว่าที่เอามาให้ดูสองตัวก็เพราะว่าให้มาดูว่าสาเหตุที่มันเป็นครับ มันคดจริงหรือเปล่าครับผมนี่ครับ นะครับ ตัวหนึ่งคดตัวหนึ่งไม่คดครับ ตัวนี้คดครับ ตัวที่อยู่กับรถครับ แต่ตัวที่จับมา ให้ดูครับ มันไม่คดครับผม ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวที่ ไม่คดนะครับ ที่ปกตินะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่กลับเข้าไปให้ดูครับผม ตอนนี้ก็ใส่ ตัวล็อกดาวเกียร์ครับ เข้าไปแล้วครับ ถอยหลังด้วยครับถ้ามันไม่ได้ก็ถอยหลังนะครับ ถอยหลังก็ได้แล้วครับ นะครับ มันไม่หลุดแล้วครับ เพราะว่า มันไม่เสียครับผมใช้ได้แล้วครับ ตัวนี้คืออยู่เกียร์4ครับ ถ้าล้อยังหมุนอยู่ มันก็จะไปเกียร์หนึ่งไม่ได้ครับไปเกียร์ว่างไม่ได้ครับ ต้องล้อมันจอดแล้วก็ไปเดินหน้าครับ น่าวางแล้วครับ นี่วางแล้วนะ ก็นี่ครับนี่คือสาเหตุครับผมอีกสาเหตุหนึ่งครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่ามีความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ